ครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ กระต๊อบนะครับ ก็เดินทางมาถึงนาลุงพลป้าแตนเรียบร้อยนะครับ นะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังเอารถนะครับ เดี๋ยวเอารถมาจอด จอดนอนนะครับ จอดนอนนะครับ เอารถมาจอดนอนนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังติดเครื่องนะครับ น้องใบยางอยู่นะครับ เครื่องน้องใบยางนะครับ ตอนนี้ ครับ ก็จะนำรถมาจอดหน้าบ้านนอกดาวน์นะครับ บ้านนอกดาวน์ จอดหน้าบ้านนอกดาวน์นะครับ ว้าว แน่นอน แน่นอน นี่นะครับ เราก็ได้ที่แล้วนะครับ พอดี พอดีตะแค พอดีตะแคนะครับ
ไม้กวาดเอาไว้ใส่
โอ้ย จะคันเลย หน้าบ้านเรา นี่นะครับ
อันนี้ก็นั้นออก มันจะปล่อยมานี่จักหน่อย มันอยากดอยๆ อย่างนั้นนะ
เอาเลื่อนใหม่ก็ได้
เลื่อนถอยหลังอีกหน่อยนึงเนาะ
เลื่อนเข้าใหม่
ถอยอีกหน่อยนึงเท่านั้นป๋า
ครับ เรียบร้อยนะครับ
เออ มันเยื่อนไปทางโน้น เออ นี่นะ
อันนี้ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์เหมือนกันนะครับ
บ้านนอกเดือน
บ้านนอกเดือน อันนี้ก็เป็นบ้านนอกเดือนนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะนอนเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ มาก็จะนอนนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันดี
มันเป็นซุ้มแคซื่อๆ ดอก
<laughs>
มันบ่แม่นบ้านดอก
อันนี้ก็จะนอนเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ตอนนี้
นอนเปลี่ยนบรรยากาศซื่อๆ นี่นะ ความจริงนอนใส่ก็ได้ดอก
นอนเอาฤกษ์เอาชัยสะบัด โอ้ เอาติดรถไปนำเนาะ ไปทางไหนนอนรถ
เออ ครับ ท่าเลยนะเนาะ อ่ะ ได้การเรียบร้อย เดี๋ยวเอาสาดมาบาดนี้ ผมมีสาดอยู่ เดี๋ยวจะอาบน้ำ จะหมดของไปก็มี เปลี่ยนบรรยากาศ
นี่ก็คุณลาตรีนะครับ คุณวรรณภา คุณดีกดนะครับ อันนี้ก็นกอินเตอร์ CBGGCB นะครับ GGJJ นะครับ ไทยออย โอ้ ไทยโจ ไทยโจนะครับ สวนี สุราษฎร์ธานี
โอ้ รองเท้าปูหาย
กันจมนนะครับ ลือชัยราม สมศรี พุ่มชัย คุณนะครับ คุณกรม วันชนกนะครับ
หายไปใส่แล้ว
นะครับ ฤทธพงศ์ 03033 วาลิแซ่ลิ้มนะครับ BHTRG นะครับ อันนี้ก็คุณลามิสลานะครับ ใจดี คุณกัญญารัตน์นะครับ คุณราตรี สศิธร ปานทอง ยุพาลิศสิทธิ์ โสพล ป้าตุ้ม เรียบยางตลาด ลำไพ กลิ่นหอม สุพรรณ บุญชุ่มใจ สุพรรณ บุญชุ่มใจ สุพรรณ บุญชุ่มใจนะครับ อันนี้ก็สุกัญญานะครับ ทิพย์แก้ว อันนี้ก็คุณการมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ HM งานฝีมือนะครับ ลุงพลบอกแล้ว กระท่อมของนะครับ สถิออนนะครับ ศรีอรหันต์ อันนี้ก็ปานารัตน์นะครับ นินดา ศิลปภานะครับ ปราบชายแดนนะครับ ศิลปภา ปราบชายแดน แจ่มจันทร์ เท่าเง่านะครับ แจ่มจันทร์ เท่าเง่า คุณดารุณี เกตวัดนะครับ ดารุณี เกตวัด คุณพัดกมะ คุณปกามาศนะครับ สทาสิทธิ์นะครับ สมยงศรีวิเศษ กรวิภานะครับ อันนี้ก็คุณกรวิภานะครับ สำหรับ